ทุกวันนี้ครับเวลาเราเปิดข่าวย้ายทีมแล้วเนี่ยเห็นตัวเลข 100 ล้านปอนด์ของนักเตะมันไม่ได้ทำให้เราตกใจเท่ากับเมื่อก่อนแล้วครับบางทีแค่ยักไหล่แล้วก็คิดว่า มันก็ดีลนักเตะยุคนี้นี่หว่าแต่ถ้าเราย้อนเวลากลับไปเมื่อร้อยกว่าปีก่อนครับแล้วไปเล่าให้แฟนบอลยุคนั้นฟังว่าตาตาอีกหน่อยเนี่ยนักเตะคนนึงเนี่ยจะขายกันเกิน200 ล้านปอนด์แล้วนะผมว่าคุณตาคนนั้นมีลมจับแน่นอนตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอสงครามราคานักเตะที่แฟนบอลยุคก่อนต้องเป็นลมก่อนฟังคลิปนี้อย่าลืมนะครับรหัสสั้นๆใจแชร์ซับให้กับคลิปนี้ของตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับตัวเทพฟุตบอลไม่เคยขี้เกียจนะครับลงคลิปใหม่ให้ทุกคนได้ชมทุกวัน365 วันไม่มีวันหยุดครับถ้าไม่เชื่อเข้ามาดูหน้าช่องของตัวเทพฟุตบอลได้ทุกวันครับมีคลิปใหม่อัปเดตให้ตลอดจริงๆแถมมีเพิ่มคลิปสั้นคลิปรวมฮิตให้กับหลายๆคนที่พลาดคลิปเก่าๆของตัวเทพฟุตบอลให้ได้ชมกันใหม่ด้วยนะครับมาฟังกันต่อครับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันแบบยาวๆนะครับว่าสงครามราคาที่ทีมใหญ่ต้องเจอเนี่ยมันคืออะไรครับมันเริ่มจากตรงไหนค่าตัวนักเตะเดินทางจากหลักร้อยปอนด์ไปจนถึงหลักร้อยล้านปอนด์ได้ยังไงและทำไมทีมใหญ่ถึงหนีไม่พ้นวงจรนี้ย้อนกลับไปในปลายศตวรรษที่ 19 ครับฟุตบอลเนี่ยเพิ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นกีฬาอาชีพที่นักเตะเนี่ยสามารถรับค่าจ้างได้ตอนนั้นเนี่ยระบบยังไม่ซับซ้อนสโมสรถูกจำกัดค่าตัวเพื่อป้องกันการประมูลจนเวอร์เกินไปบางช่วงครับถึงขั้นมีกฎว่าห้ามจ่ายเกิน10 ปอนด์ด้วยซ้ำนักเตะส่วนใหญ่สมัยนั้นครับยังมีงานอื่นเนี่ยควบคู่กันไปด้วยเล่นฟุตบอลเป็นอาชีพรองแต่ในปี 1893 ครับก็เกิดดีลประวัติศาสตร์ขึ้นครับเมื่อแอสตันวิลล่ายอมจ่าย100 ปอนด์คว้าตัววิลลี่โกรฟจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมันเป็นครั้งแรกครับที่มีการจ่ายค่าตัวเกิน100 ปอนด์ทุกคนในวงการเนี่ยถึงกับอึ้งแล้วในปี 1905 ครับก็มาอีกหนึ่งหมุดหมายใหญ่มิดเดิลสโบครับทุ่มเงิน 1,000 ปอนด์คว้าตัวอันคอมมอนซึ่งกลายเป็นดีล4หลักครั้งแรกครับสื่อยุคนั้นครับโวยกันสนั่นว่ามันคือการซื้อขายเลือดเนื้อมนุษย์ถึงขั้นมีการ์ตูนล้อเอาป้ายราคามาแขวนคอเขาด้วยซ้ำครับซึ่งนี่เลยครับคือจุดเริ่มต้นของการบวกค่าความอยากได้และตั้งราคานักเตะไม่ใช่แค่ตามฝีเท้าแต่ตามความจำเป็นของทีมที่อยากจะซื้อหลังจากสงครามโลกครั้งที่2ครับฟุตบอลยุโรปฟื้นตัวเร็วและลีกอิตาลีสเปนฝรั่งเศสเริ่มใช้เงินดึงดูดนักเตะจากทั่วโลกครับปี 1957 จอห์นชาวดาวยิงทีมชาติเวลส์ครับย้ายจากลีดไปยูเวนตุสด้วยค่าตัว 50,000 ปอนด์ซึ่งเป็นครั้งแรกครับที่นักเตะจากสหราชอาณาจักรมีค่าตัวแต่หลัก 50,000 ปอนด์ครับในปี 1961 ครับเดนิสลอย้ายจากแมนซิตี้ไปโตริโนด้วยค่าตัว 100,000 ปอนด์ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของนักเตะครับที่เกี่ยวข้องกับสโมสรอังกฤษที่ย้ายตัวในค่าตัวระดับนั้นช่วงนั้นนะครับลีกอังกฤษครับยังไม่ใช่ตัวเต็งเรื่องการใช้เงินแต่ลีกอิตาลีและสเปนเนี่ยคือแหล่งเงินของจริงสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดมิลานยูเวนตุสพร้อมทุ่มเพื่อเอาดาวดังไปเล่นที่ลีกตัวเองเข้าสู่ยุค 70 ครับฟุตบอลเนี่ยเริ่มถูกมองเป็นธุรกิจเต็มตัวปี 1970 ครับมาร์ตินปีเตอร์ที่ 200,000 ปอนด์ทำลายเพดานการเงินอังกฤษปี 1977 ครับเควินคีแกนไปฮัมบูร์กครึ่งล้านปอนด์ตอนนั้นก็ถือว่าเวอร์สุดๆเลยครับปี 1979 ครับเทเวอร์ฟรานซิสนักเตะค่าตัวล้านปอนด์แรกของอังกฤษครับแม้จริงๆจะแค่ 975,000 ปอนด์ครับแต่ถ้ารวมภาษีก็ทะลุล้านครับแฟนบอลยุคนั้นก็พูดกันว่าฟุตบอลเนี่ยมันจะบ้าตัวเลขกันไปถึงไหนยุค 80 ถึงยุค 90 ครับอิตาลีคือดินแดนในฝันของนักเตะทั่วโลกครับลีกนี้คือบ้านของเงินก้อนโตและแฟนบอลที่คลั่งไคล้มาราโดน่าย้ายไปบาร์ซ่าในปี 1982 ด้วยค่าตัว 5 ล้านปอนด์และไปนาโปลีในปี 1984 ด้วยค่าตัว 6.9 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติโลกทั้งสองครั้งโรเบโต บาโจครับย้ายจากฟิออเรนติน่าไปยูเวนตุสในปี 1990 ที่ 8 ล้านปอนด์จาลูก้า วิเอลลี่ไปยูเวนตุสปี 1992 12 ล้านปอนด์คริสเตียน วิเอลลี่ไปอินเตอร์มิลานปี 1999 ที่ 37 ล้านปอนด์ลาลีกาเองก็มีเซอร์ไพรส์ครับเช่นเรอัลเบติสทีมกลางตารางที่ซื้อเดนิสัน 30 ล้านยูโรในปี 1998 ซึ่งทำสถิติโลกแบบไม่มีใครคาดคิดนี่แสดงให้เห็นว่าถ้ามีทุนถึงจะไม่ใช่ทีมใหญ่ก็สามารถเข้าร่วมสงครามราคานี้ได้ครับทีนี้ครับมาดูในช่วงต้นยุค 90 ครับ premier league เนี่ยเพิ่งถือกำเนิดใหม่ๆพร้อมกับการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแบบเป็นระบบทำให้เงินเนี่ยเริ่มไหลเข้าสโมสรเยอะขึ้นแบบไม่เคยมีมาก่อนสโมสรใหญ่เริ่มมีงบเสริมทัพมากขึ้นและแฟนบอลก็เริ่มคุ้นเคยกับการเห็นทีมในอังกฤษกล้าทุ่มซื้อนักเตะมากกว่าเดิมจุดเปลี่ยนสำคัญครับนั่นคือในปี 1996 ครับอาลันเชียเลอร์กองหน้าทีมชาติอังกฤษที่เพิ่งพาแบล็กเบิร์นคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาล 1994-1995 และเป็นดาวซัลโวประจำประเทศครับเขาย้ายไปสโมสรบ้านเกิดอย่างนิวคาสเซิลด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์ดีลนี้ไม่ใช่แค่แพงที่สุดในเกาะอังกฤษตอนนั้นครับแต่ยังเป็นสถิติโลกด้วยซึ่งตอนนั้นนะครับ15 ล้านปอนด์เนี่ยมันถูกมองว่าเป็นตัวเลขที่บ้าคลั่งมากๆแฟนบอลรุ่นพ่อรุ่นแม่บางคนยังพูดเลยว่าซื้อบ้านได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะหรือซื้อโรงงานได้เป็น 10 ถ้าเกิดมีการเปรียบเทียบแต่สโมสรทุ่มก็เพราะว่าเชียเลอร์คือการันตีประตูและเป็นไอคอนที่แฟนบอลรักและหลังจากดีลนั้นครับทีมในอังกฤษก็เริ่มรู้สึกว่าทำได้และตลาดก็เริ่มมีสีสันมากขึ้นครับ manchester united ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเริ่มกล้าจ่ายหลัก10 ล้านขึ้นไปเป็นเรื่องปกติเช่นเดอะไวท์ยอร์กแอนดี้โคมาร์คโอเวอร์มาค่าตัวแต่ละคนเนี่ยถือว่าสูงมากในเวลานั้นครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ premier league ยุคนั้นเนี่ยยังไม่ได้บ้าคลั่งเท่ากับยุโรปแผ่นดินใหญ่แต่การมีเงินจากทีวีและผู้สนับสนุนเนี่ยทำให้ฐานะการเงินเนี่ยมั่นคงพอครับที่จะเก็บนักเตะเก่งๆไว้ในประเทศและค่อยๆปรับตัวเข้าสู่ยุคที่พร้อมลุยสงครามราคากับลีกอื่นๆแต่ถ้าจะพูดถึงจุดเปลี่ยนของตลาดนักเตะยุคใหม่ครับคงหนีไม่พ้นการเข้ามาของเจ้าของสโมสรที่กระเป๋าหนักพูดง่ายๆก็คือมีเงินขนาดที่ไม่ต้องมานั่งคิดนานว่าควรจะซื้อหรือไม่ควรซื้อแต่อยู่ที่อยากได้หรือเปล่ามากกว่าปี 2003 ครับคือหมุดหมายใหญ่ครับโรมัน อับราโมวิชมหาเศรษฐีชาวรัสเซียเข้ามาซื้อเชลซีก่อนหน้านั้นเนี่ยเชลซีเป็นทีมดังพอตัวครับแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มยักษ์ใหญ่แบบแมนยูหรือว่าอาร์เซนอลแต่พออับราฮิโมวิชเข้ามาครับฤดูกาลแรกเขาทุ่มไปกว่า 150 ล้านปอนด์ในการเสริมทัพค่าตัวระดับนี้ในตอนนั้นครับคือยักษ์ใหญ่ยุโรปบางทีมเนี่ยยังไม่กล้าจ่ายในหลายปีรวมกันด้วยซ้ำการซื้อครั้งนั้นครับไม่ใช่แค่การเพื่อเสริมทีมแต่เป็นการส่งสารถึงคู่แข่งว่ายุคนี้เชลซีพร้อมสู้ทั้งในสนามและในตลาดและหลังจากนั้นครับ premier league ก็เริ่มคุ้นกับเจ้าของใหม่ที่ทุนหนาแต่ดีลที่ทำให้โลกจดจำจริงๆเกิดขึ้นในปี 2008 ครับกลุ่มทุนอาบูดาบีเข้ามาซื้อ manchester city และเพียงแค่วัน deadline ซัมเมอร์ปีนั้นครับพวกเขาก็สร้างช็อคแรกด้วยการปาดหน้าเชลซีคว้าโรบินโญ่จากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 32.5 ล้านปอนด์ประเด็นมันอยู่ตรงที่ซิตี้ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นทีมลุ้นแชมป์ครับแต่ก็กล้าทุ่มชนิดที่ทำให้ทั้งยุโรปเนี่ยต้องหันมามอง และที่ฝรั่งเศสในปี 2011 ครับกลุ่มทุนกาตาร์ได้เข้ามาเทคโอเวอร์ปารีสแซงต์แชร์แมงจากทีมยักษ์หลับในลีกเอิงกลายเป็นพ่อบุญทุ่มที่พร้อมดึงสตาร์ระดับโลกมาเล่นในลีกที่ก่อนหน้านั้นแทบไม่มีใครเชื่อว่ามีแรงดึงดูดมากพอ ภายในเวลาไม่กี่ปีครับปารีสแซงต์แชร์แมงก็เปลี่ยนโฉมหน้าจากทีมท้องถิ่นให้กลายเป็นสโมสรที่ทุกทีมในยุโรปต้องระวังเวลาเจอกันในตลาด สิ่งที่เจ้าของทุนหนาเหล่านี้เปลี่ยนไปตลอดกาลครับ นั่นคือความเร็วและขนาดของการซื้อขาย เมื่อก่อนครับการซื้อนักเตะระดับบิ๊กเนมเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเจรจาหลายเดือน ค่อยๆ เกลี่ยงบประมาณให้ลงตัว แต่พอมีทุนหนาเข้ามาเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเจอใครที่อยากได้ก็แค่ถามตัวเองว่าจะเอาเปล่า และก็ปิดดีลได้ในไม่กี่วัน และก็พร้อมจ่ายแพงกว่าคู่แข่งเพื่อให้ได้ตัวมา แต่ถ้าพูดถึงสงครามราคาในตลาดนักเตะแล้วไม่มีชื่อเรอัลมาดริดเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ มันเหมือนกับเรื่องเล่าซูเปอร์ฮีโร่แต่ไม่มีแบทแมนกับซูเปอร์แมนอยู่ในทีมเดียวกันอะไรประมาณนี้ครับ ต้นยุคปี 2000 ครับ ประธานสโมสรฟลอเรนติโนเปเรสเปิดยุคที่เรียกว่ากาลาติกอสแนวคิดง่ายๆ แต่โคตรแพงครับ นั่นก็คือทุกซัมเมอร์เนี่ย พวกเขาจะต้องชูเสื้อซูเปอร์สตาร์ระดับโลกมาอย่างน้อยหนึ่งคน และไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ธรรมดาครับ แต่ต้องเป็นตัวท็อปที่แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยพูดถึงในปี 2000 ครับเปเรสเริ่มด้วยการดึงหลุยส์ฟิโก้จากบาร์เซโลนาคู่แค้นด้วยค่าตัว 62 ล้านยูโร ดีลนี้ไม่ใช่แค่แพงครับ แต่มันคือจิตวิทยาสงคราม เพราะเขาดึงสัญลักษณ์ของคู่แข่งมาอยู่ฝั่งตัวเองทำให้แฟนบาร์ซ่าเดือด ถึงขั้นขว้างหัวหมูลงมาในสนามตอนที่ฟิโก้เนี่ยกลับไปเล่นที่คัมป์นูปี 2001 ครับ พวกเขาทุบสถิติตัวเอง โดยการซื้อซินเนดินซีดานจากยูเวนตุสที่ราคา 75 ล้านยูโร ซีดานคือเพลย์เมเกอร์เบอร์หนึ่งของโลกในตอนนั้นครับ และภาพวอลเล่ใส่เลเวอร์คูเซ่นในนัดชิง ucl ปี 2002 ก็ตอกย้ำว่ามันคุ้มทุกยูโรเลยครับ ปี 2009 เปเรสกลับมาอีกครั้งหลังเว้นช่วงไป และก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง เขาคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาจากแมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัวสถิติโลกใหม่ที่ 80 ล้านปอนด์ และในซัมเมอร์เดียวกันยังซื้อกาก้า คาริมเบนเซม่า ชาบี้อลอนโซเข้ามาอีก ความโหดของยุคนี้ครับมันคือไม่ใช่แค่ซื้อแพงครับแต่เป็นการซื้อแบบประกาศศักดาถ้าเรอัลมาดริดอยากได้ใครแล้วก็จะไม่มีการต่อรองแบบขี้เหนียวเด็ดขาด แล้วมาถึงปี 2013 ครับแกเรตเบลย้ายจากท็อตแนมฮอตสเปอร์มาเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 100 ล้านยูโร ซึ่งนี่คือครั้งแรกครับที่ตัวเลขแตะ 100 ล้านยูโรแบบเต็มๆ และทำให้คำว่าหลักร้อยล้าน กลายเป็นหมุดหมายใหม่ของตลาดนักเตะ แต่แล้วครับในปี 2017 ปารีสแซงต์แชร์แมงก็เข้ามาทำลายเพดานที่มาดริดได้สร้างไว้ ด้วยดีลของเนย์มาร์ที่ 222 ล้านยูโร เป็นการฉีกสัญญาจากบาร์เซโลนา ซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่สงครามราคาเปลี่ยนจากการแย่งซูเปอร์สตาร์ไปสู่การทำลายสถิติแบบทิ้งห่างเป็นร้อยล้าน หลังจากนั้นตลาดนักเตะก็เหมือนโดนกระตุกให้เพี้ยนขึ้นไปทันที บาร์ซ่าได้เงินจากเนย์มาร์ไปซื้ออุสมานเดมเบเล่ที่ราคา 135 ล้านยูโร และฟิลิเป้คูตินโญ่ที่ 105 ล้านปอนด์และบวกเงื่อนไขอีก ซึ่งทั้ง2ดีลนี้ถูกมองว่าแพงเกินฝีเท้า แต่ทีมขายเนี่ยรู้ว่าบาร์ซ่าเนี่ยเพิ่งได้เงินก้อนโตมาจึงโก่งราคาได้เต็มที่ และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ดีลระดับกาลาติกอสและดีลช็อกโลกพวกนี้ไม่ได้แค่ชูเสื้อ แต่เป็นตัวเร่งให้ตลาดนักเตะทั้งโลกเนี่ยปรับราคาขึ้นพร้อมกัน มันเหมือนลูกโซ่ที่ไม่มีวันหยุด เวลาพูดถึงคำว่าสงครามราคาครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันคือการที่ทีมใหญ่เนี่ยชอบจ่ายแพงเอง แต่จริงๆ แล้วมันมีปัจจัยซ่อนอยู่เยอะมากครับ และส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากทีมอยากซื้อแพงครับ แต่เป็นเพราะสถานการณ์บีบให้ต้องจ่าย ยกตัวอย่างข้อแรกครับ ของน้อยคนก็ต้องแย่งกันเป็นเรื่องธรรมดา นักเตะระดับของจริงเนี่ยมีจำกัด โดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญอย่างกองหน้าเบอร์ 9 หรือมิดฟิลด์ตัวปั้นเกม กองหน้าแท้ๆในตลาดครับที่ยิง 20-30 ลูกต่อฤดูกาลมีไม่ถึง 5 คนในยุโรป ฮาแลนด์ เลวันดอฟสกี้ เคน โอซิมเฮน และจะนับวลาโฮวิชเข้าไปด้วยอีกคน ทีนี้พอทีมใหญ่ 8-9 ทีมครับอยากได้ของที่มีแค่ 4-5 ชิ้น ราคามันก็ต้องพุ่งเป็นธรรมดา เหมือนเราประมูลของในตลาดที่มีแค่ชิ้นเดียวครับ แต่มีคนยกป้ายประมูลกันครึ่งตลาดอย่างเงี้ยครับ ข้อ 2 ภาษีทีมใหญ่ อันนี้แฟนบอลเรียกกันขำๆนะครับว่า Big Club Tax ครับ คือถ้าคุณเป็นแมนยู เรอัลมาดริด เชลซี ปารีสแซงต์แชร์แมง หรือบาเยิร์น พอสโมสรเล็กเห็นชื่อคุณปุ๊บเนี่ย ราคาที่ตั้งไว้จะโดนบวกเพิ่มอัตโนมัติ 10-30% ตัวอย่างชัดๆ คือกรณีของแฮร์รี่แม็กควายครับ จากเลสเตอร์ไปแมนยูที่ค่าตัว 80 ล้านปอนด์ ถ้าเป็นทีมกลางตารางซื้อกันเองเนี่ย ราคานี้อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ เพื่อนๆว่าไง ข้อ 3 มันมาจากแรงกดดันจากแฟนบอลและสื่อครับ ทีมใหญ่เนี่ยมีแฟนบอลทั่วโลก การซื้อขายไม่ใช่แค่เรื่องในสนาม แต่ยังมีภาพลักษณ์และความคาดหวังที่ต้องรักษาครับ ถ้าทีมเพื่อนร่วมลีกได้สตาร์ดัง แล้วทีมคุณยังนิ่งๆเนี่ยแฟนบอลจะเริ่มถามทันทีว่า เฮ้ย ทีมเราทำอะไรอยู่วะ ยกตัวอย่างซัมเมอร์ปี 2021 ครับแมนซิตี้ต้องการกองหน้าแทนอาเกโรและข่าวกับเคนเนี่ยดังมาก แม้จะไม่ปิดดีลแต่ตัวเลขที่ยอมคุยกันเนี่ยสูงถึง 120 ล้านปอนด์เป็นเพราะแรงกดดันครับว่าทีมใหญ่ก็ต้องได้ของใหญ่ใช่ปะล่ะไหนจะเรื่องของศักดิ์ศรีระหว่างคู่แข่งอีก ถ้าทีมใหญ่ 2 ทีมอยากได้นักเตะคนเดียวกัน เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ซื้อมาเล่นๆครับ แต่มันคือซื้อมาเพื่อไม่ให้คู่แข่งได้ อย่างดีลรูบินโยในปี 2008 ครับที่แมนซิตี้ปาดหน้าเชลซี หรืออเล็กซิสซานเชสที่แมนยูปาดแมนซิตี้ในปี 2018 บางครั้งทีมยอมจ่ายเพิ่ม ไม่ใช่เพราะว่าการจ่ายเพิ่มเนี่ยจะทำให้นักเตะเก่งขึ้น แต่เพราะว่าไม่อยากให้ชื่อของนักเตะคนนี้เนี่ยไปโผล่ในสีเสื้อคู่แข่งนั่นเอง ยังไม่รวมเรื่องมูลค่าทางการตลาดนะครับ นักเตะบางคนไม่ได้วัดแค่ฟอร์มในสนามนะครับ แต่รวมถึงการขายเสื้อ การขยายฐานแฟน และการดึงสปอนเซอร์ เช่นคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาแมนยูในปี 2021 ด้วยค่าตัว 12.8 ล้านปอนด์ มันอาจจะดูถูกครับ แต่ค่าเหนื่อยสูง และรายได้จากการขายเสื้อคืนทุนในเวลาไม่กี่วันสำหรับทีมใหญ่การซื้อสตาร์แบบนี้แม้จะจ่ายแพง ก็อาจจะคุ้มค่าเพราะคืนทุนทางการตลาดเร็ว นอกจาก 5 เหตุผลหลักๆที่ว่ามาแล้วนะครับ ยังมีหลายปัจจัยครับที่ทำให้ทีมใหญ่ยังหนีไม่พ้นวงจรนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์จากดีลก่อนหน้าครับ ตลาดฟุตบอลมีความจำเป็นต้องตั้งบรรทัดฐานจากดีลก่อน เช่นเอนโซ เฟอร์นันเดสย้ายไปเชลซีที่ 106 ล้านปอนด์หรือดิแคนไลท์ย้ายไปอาร์เซนอลที่ 105 ล้านปอนด์ดีลต่อไปของมิดฟิลด์ในวัยใกล้เคียงฝีเท้าดีก็อาจจะถูกอ้างว่าอ้าวก็ต้องได้ราคาพอๆกันสิมันก็เลยทำให้ทุกครั้งที่มีดีลใหญ่เกิดขึ้นครับราคาของนักเตะคลาสรองลงมาเนี่ยก็ขยับขึ้นไปโดยอัตโนมัติแม้ฝีเท้าจะไม่ถึงก็ตามข้อต่อมาครับคือปัจจัยเรื่องเวลาครับถ้าตลาดกำลังจะปิดเนี่ยและทีมใหญ่ยังไม่มีนักเตะในตำแหน่งที่ต้องการราคาจะพุ่งทันทีครับเพราะทุกคนรู้ว่าคุณไม่มีทางเลือกตัวอย่างชัดเลยครับคือดีลของแอนโทนีจากอาแจกสู่แมนยูจากที่คุยกันครับ 60-70 ล้านปอนด์สุดท้ายก็พุ่งไป 85 ล้านเพราะตลาดเหลือไม่กี่วันและเทนฮากก็ต้องการจริงๆเรื่องความคาดหวังของสปอนเซอร์ก็มีส่วนครับสโมสรใหญ่มีสปอนเซอร์รายใหญ่คอยจับตาอยู่ตลอดครับการไม่ดึงสตาร์ดังเข้ามาอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ลดลงในสายตาของตลาดโลกอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงหลังเสียเนย์มาร์และเมสซี่ก็ต้องเร่งหานักเตะชื่อใหญ่เพื่อไม่ให้รายได้จากสปอนเซอร์และการขายเสื้อเนี่ยลดลงข้อต่อไปคือภาพลักษณ์และความทะเยอทะยานครับบางครั้งการทุ่มซื้อคือการประกาศต่อโลกว่าเราพร้อมจะกลับมายิ่งใหญ่แล้วเรอัลมาดริดซื้อฟิโก้จากบาร์ซ่าในปี 2000 ไม่ใช่แค่ซื้อตัวครับแต่คือการโชว์พลังเชลซีในยุคโรมันอับราโมวิชก็ใช้วิธีเดียวกันซื้อสตาร์แบบไม่เกรงใจราคาเพื่อสร้างภาพว่าพวกเขาเป็นพลังใหม่ของยุโรปสงครามราคาสำหรับทีมใหญ่ครับไม่ใช่เรื่องการอยากจ่ายครับแต่เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้เพราะระบบตลาดความคาดหวังเวลาและคู่แข่งล้วนบีบให้คุณต้องเล่นในเกมนี้เหมือนคุณลงสนามชิงนักเตะในตลาดโลกครับไม่ได้แค่มีฝีเท้าของนักเตะเป็นเดิมพันแต่มีทั้งศักดิ์ศรีภาพลักษณ์และอนาคตของสโมสรอยู่ในนั้นด้วยเมื่อมองย้อนจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนะครับสงครามราคาไม่ได้เป็นแค่การแข่งขันตัวเลขครับแต่มันคือภาพสะท้อนการเปลี่ยนไปของโลกฟุตบอลทั้งหมดครับจากยุคที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกยังไม่ถึง 20 ล้านปอนด์สู่ยุคที่ตัวเลขระดับ 100-200 ล้านกลายเป็นเรื่องที่แฟนบอลเห็นกันจนชินตานี่คือผลลัพธ์จากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเงินทุนลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการตลาดการขยายฐานแฟนบอลไปทั่วโลกและการที่ทีมใหญ่ต้องรักษาภาพลักษณ์และความทะเยอทะยานฟุตบอลยุคนี้ครับจึงไม่ใช่แค่เกมในสนามแต่เป็นเกมนอกสนามที่ใช้เงินเป็นอาวุธและในสนามรบนี้ทีมใหญ่คือคนที่ต้องแบกรับแรงกดดันมากที่สุดเพราะพวกเขาคือคนที่ถูกจับตามองถูกคาดหวังและถูกวัดผลจากทั้งโลกในทุกการตัดสินใจแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสงครามราคามันก็มี2ด้านครับมันช่วยยกระดับคุณภาพของลีกดึงดูดนักเตะระดับโลกและกระตุ้นให้ทีมเล็กตั้งเป้าสร้างนักเตะขายได้แพงในขณะเดียวกันมันก็ผลักให้ทีมใหญ่ใช้เงินเกินตัวทำให้ตลาดบิดเบี้ยวและเพิ่มช่องว่างระหว่างทีมรวยกับทีมจนสุดท้ายแล้วนะครับคำถามที่แฟนบอลต้องคิดก็คือเรายังอยากให้ฟุตบอลเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าหรือเราต้องการเห็นวันที่ฟุตบอลกลับมาวัดกันที่ไอเดียและเทคนิคมากกว่าเช็คเงินสดและไม่ว่าคำตอบของใครจะเป็นยังไงครับสงครามราคานี้ก็จะยังดำเนินต่อไปครับเพราะตราบใดที่โลกฟุตบอลยังหิวความสำเร็จและแฟนบอลยังอยากเห็นทีมรักมีสตาร์ดังสนามรบที่ชื่อตลาดซื้อขายก็ยังร้อนระอุในทุกซัมเมอร์และทุกตลาดเดือนมกราคมแน่นอนครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ